นิเทศติดตามความพร้อมและการจัดการเรียนและการสอน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 โรงเรียนบ้านใหม่วิไลวัลย์ วันที่ 4 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ศน.กัญจนา มีศิริศึกษานิเทศลงพื้นที่นิเทศติดตาม ความพร้อมและการจัดการเรียนการสอนภาคเรียนที่ 2 โดยข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนรับการนิเทศติดตาม ความพร้อมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในวันเปิดเรียน โรงเรียนได้เตรียมความพร้อมด้านการบริหารจัดการด้านการเรียนการสอนและเตรียมพร้อมด้านสื่อการสอน ได้ดีมากห้องเรียนสะอาดบรรยากาศน่าเรียนขอขอบคุณคุณครูทุกท่านค่ะ จุดเด่นคือสถานที่ห้องเรียนมีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนการ สภาพแวดล้อมสถานที่มีความร่มรื่นปลอดโปร่งโล่งสบายมีการตัดหญ้าตัดกิ่งไม้ให้ดูสวยงาม บุคลากรมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษามาบรรจุในตำแหน่งครูผู้ช่วย คณะครูและบุคลากรทางการศึกษามีความพร้อมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียน
น่ารักน่ารัก เออ
เอาดูคุณครูงบดูคุณครูงบรอพร้อมกัน
เออ
หนึ่งสองสาม Hip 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 hippo โอ้ very big It walk like this It walk like that ลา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 
สลับกัน